ช่วงนี้มีนักเรียนในคลาสออนไลน์ของแม่ละเมียดหลายคนเลยค่ะ ส่งข้อความหลังไมค์มาบอกว่าเจอสูตรบางสูตรที่คล้ายกับในคลาสเรียนของเราไปโผล่ที่อื่น เลยถือเป็นโอกาสดีที่จะมาพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ พวกอาหารขนมของกินเนี่ยนะทุกคน สูตรมันก็ไม่ได้หนีไปไหนกันมากหรอก มันอาจจะคล้ายกันได้ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้มันต่างกันจริงๆ ก็คือวิธีการ เทคนิค และประสบการณ์ตรงที่แม่ละเมียดได้แชร์ให้กับนักเรียนในคลาส สิ่งที่นักเรียนทุกคนได้จากคลาสแม่ละเมียดเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเลขในสูตรค่ะ แต่มันคือความเข้าใจแล้วก็เคล็ดลับที่ทำให้ทำออกมาแล้วได้ผลจริง ดังนั้นนักเรียนในคลาสของแม่ละเมียดทุกคนนะคะ ถ้าบังเอิญไปเจอสูตรที่แชร์ฟรีที่มันคล้ายกับสูตรของแม่ละเมียดก็ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าสูตรมันอาจจะเหมือนๆกันได้ค่ะ แต่ความรู้จริงๆเนี่ยอยู่ที่การลงมือฝึกทำแล้วก็ความเข้าใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เรายังเก็บไว้ให้ในคลาสนะ แม่ละเมียดภูมิใจค่ะที่ทุกคนเลือกมาเรียนกับแม่ละเมียด เพราะว่ามันไม่ใช่แค่สูตร นักเรียนทุกคนจะได้คนที่คอยแนะนำและแก้ปัญหาไปด้วยกันด้วย สุดท้ายนะคะ อยากฝากว่าการแบ่งปันเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี แต่การเคารพผลงานและความตั้งใจของคนอื่นก็สำคัญไม่แพ้กันนะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยสนับสนุนแม่ละเมียดตลอดมา สัญญาว่าจะตั้งใจทำคอนเทนต์ดีๆและสอนทุกคนให้ทำเค้กอร่อยและสวยยิ่งขึ้นต่อไปค่ะ